ยิงไปยังไงนะคะ หลุมสิวก็ยังอยู่เท่าเดิมค่ะ เพราะว่ามันไม่ได้ช่วยเลยค่ะ ไม่ได้ช่วยเลยดรีมพูดถึงหมวดหมู่ที่สองที่บอกว่า non ablative คือไม่เกิดแผลเลยจ้า ไม่เกิดแผลก็ไม่เห็นอะไรเลยค่ะ ทำเหมือนไม่ได้ทำนะคะ อ่ะ พูดไปแล้วนะคะ มันก็จะมีเพื่อนบ้านของเขาค่ะ ที่มันไม่เกิดแผลเหมือนกันนะคะ แต่ว่าบางคนนะคะก็เอามาขายเราเรื่องหลุมสิวเหมือนกัน แล้วมันได้เหรอหมอ เออ มันก็แนวคิดคล้ายๆกับ non ablative เมื่อกี้ที่พูดมาแล้วค่ะ ไอ้เครื่องกลุ่มนี้นะคะ เราเรียกกันว่า IPL และ BBL ค่ะ IPL มันย่อมาจาก Intense Pulse Light นะคะ แล้วก็ BBL ก็ย่อมาจาก Broadband Light นะคะ หรือว่า Broadband Light Therapy นั่นเองค่ะ อ่ะ มีคำว่า light light ไม่เห็นมีคำว่าเลเซอร์เลย ใช่ค่ะ ไอตัวเนี้ยมันไม่ใช่เลเซอร์นะคะ มันเป็นหมวดหมู่ของแสงค่ะ แสงค่าช่วงคลื่นต่างๆนะคะ ที่เราเอาพลังงานค่าช่วงคลื่นแบบนั้นๆนะคะ เอามาใช้ในการค่ะรักษาปัญหาสภาพผิวที่แตกต่างกันไปค่ะ ซึ่งเราจะเห็นเลยค่ะว่าเวลาที่เขาเอามาขายเราเนี่ย โอ้โห สิว ฝ้า กระ จุดด่างดำ เออทำกำจัดขนก็ได้ ริ้วรอยก็ได้อีก กระตุ้นคอลลาเจนหลุมสิวก็ได้อีกนะคะ โอ้โหทำไมมันดูว่าเครื่องนึงนี่มันเก่งขนาดนั้นนะคะทำได้ทุกอย่าง แล้วก็ราคาของเครื่องนะคะ ก็จะไม่ได้สูงมากนักนะคะ เมื่อเทียบกับกลุ่มของเครื่องเลเซอร์ค่ะ เออ มันก็ดูดีนะหมอ แต่พอไปทำมาแล้วนะคะ อืมทำแล้วเหมือนไม่ทำเลย ก็ใช่ไง มันยังมันยังอยู่เป็นเพื่อนบ้านนะคะ ที่ดรีมจัดให้มันอยู่ในหมวดหมู่ที่สองอ่ะ เออ แบบไม่เกิดแผลเลยนะคะ ใช่ค่ะดรีมขอมอบชื่อ nickname เล่นนะคะ ให้กับน้อง IPL ว่านะคะทำได้ทุกอย่างแต่ไม่เก่งสักอย่างค่ะ เราจะเห็นนะคะว่าเจ้า IPL นะคะ คือมันมีความสามารถค่ะในการดักจับนะคะ ไปโจมตีไอ้เจ้าเมลานินนะคะ ซึ่งเป็นเม็ดสีที่ทำให้เกิดฝ้ากระจุดด่างดำค่ะ รอยดำต่างๆ นานานะคะ และก็เฮโมโกลบินค่ะ ที่อยู่ในเม็ดเลือดแดงของเรานะคะ ก็เลยทำให้เราสามารถลดรอยแดงได้ค่ะ แล้วก็ยังไปจับเมลานินที่อยู่ในเส้นขนใช่ไหมมันก็เลยลดเส้นขนได้ค่ะ และไอ้พลังงานความร้อนต่างๆนานาเนี่ยนะคะ มันก็ไป induce collagen ได้อีกอะค่ะ แต่มันเป็นการ induce นะคะ ชักนำแบบใสๆ บางๆ เบาๆ นะคะ ไม่ได้เกิดแผลแบบปืก cell injury บาดเจ็บแบบเป็นแผลเพื่อที่จะเปลี่ยนโครงสร้าง matrix skin matrix ใหม่นะคะ เหมือนที่เราพูดไปใน non ablative laser แล้วเนี่ยนะคะ แบบเดียวกันเลยค่ะ ดังนั้นแล้วนะคะ ถ้าเรานะคะจะซื้อน้อง IPL เพื่อไปรักษาหลุมสิวอะบอกเลยค่ะ ยิงไปยังไงนะคะ หลุมสิวก็ยังอยู่เท่าเดิมค่ะ เพราะว่ามันไม่ได้ช่วยเลยค่ะ ไม่ได้ช่วยเลย ทีนี้เขาก็เอามาโจมตีไง ต้องเอาออกตัวใหม่มาบัฟนะคะ ก็คือ BBL ค่ะ Broadband Light Therapy เนี่ยนะคะ เออ ไอเนี้ยเนี่ย มันมีความสามารถมากขึ้นค่ะกว่า IPL ตรงที่ว่ามันสามารถ induce collagen ได้มากกว่า IPL ค่ะ แต่ว่า ไอการที่มันกระตุ้นคอลลาเจนได้ก็ยังไม่ถึงขั้นนะคะ ในแบบที่ ablative laser และ fractional laser ทำได้อยู่ดีค่ะ ดังนั้นดิมจึงมองนะคะว่าเทคโนโลยีของกลุ่ม light นะคะ กลุ่มลำแสงเนี่ยในค่าช่วงคลื่นต่างๆ ไอ้พวกกลุ่มนี้นะคะ มันยังมีขีดจำกัดอยู่มากเลยค่ะ เหมือนว่าจะดีแต่ก็ดีไม่สุดนะคะ แต่ก็ถามว่ารักษาได้ไหมมันก็รักษาได้อะทำได้ทุกอย่างแต่ไม่เก่งสักอย่างค่ะ ดังนั้นมันจึงเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะสำหรับคนที่ชอบอาจจะชอบแบบว่าอารมณ์ทรีทเมนต์หน้านะคะ คือไม่ได้ต้องการอะไรที่แบบผลการรักษาจริงจังแรงๆแบบเลเซอร์ไปเลยนะคะ advance กว่าการนวดหน้าด้วยมือธรรมดานะอะหรือ iontophono ผักยาอะไรแบบนี้นะคะ มันก็อารมณ์ประมาณนั้นนะคะ แต่ถ้าจะบอกว่าเอามาใช้เพื่อรักษาหลุมสิวอะลืมไปเลยค่ะ